สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับสาวปูนะพี่น้องนะกับช่องตามติดชีวิตสาวปูค่ะคืนนี้ลุงบ่าวก็สาวปูพา มาห้าปลาห้าปูกันแล้วนะพี่น้องนะ ค่ะตามสาวปูกับลุงบ่าวไปนะโน่นโน่นลุงบ่าว ดูลุงบ่าวก่อน โน่นลุงบ่าวพี่น้อง
สวัสดีครับ
<laughs> ยื่นมืดอยู่เลยนะพี่น้องนะ <laughs> โรน้ำขึ้นนิดพี่น้องเออแต่ว่างอ้วนได้นะพี่น้องนะ นี่พี่น้องผลงานตัวเล็กคืนนี้ความมิตรปี นี่ตัวใหญ่เลยพี่น้องเออปูมา
อืม แบบว่า
นี่ได้ตัวใหญ่เลย ใส่
อืมนั่นนะ
อุ้ยเร็วเร็วเร็ว
ที่ถัง
ยกยกยกได้นี่เลย
ไอ้ท้องมันเข้าทุ่ง
โอ้ยได้ขี้ตังตัวใหญ่เลยพี่น้องเออ
เออเออไปดี ผมจะไปยีโกน
ตัวที่สองนะ
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยววันเฮก เอาจับ ได้วันเฮกจะลาเอาอยู่ แรงมันมาอุ้ยมา
ระวัง
มาอ่า ใส่ลัง
ใช้ชอบ
ใส่เนื้อ
เอาดึงมือชอบเอาไปใช้แหนง
ได้ ชอบเลย
อืมใช้แหนงแล้วมันได้ไม่ดู
อ่า
อืม นี่นะพี่น้องได้ปูตัวเยอะเลยตัวหนึ่ง ปูมานะ โอ้ได้ปลาขี้ตังตัวเยอะด้วยนะพี่น้องนะได้สองตัวเลยนะว่าคำนี้ ต่อกันเลย ปูม้านะจ๊ะปูม้า น้ำก็เริ่มลึกแล้ว
กดยาพิษนะวันนี้ อ๋อ
ว่าง
อ๋อนี่มันอยู่บนนี้เอง อืม ใช้สองมือไม่น่ากลัวเลยนะ
คืนนี้ติดแต่ปูพี่น้องเอ้ย หน้าว่าปลามันหินอ้วนนะ
นั่น ไอ้หัวนั่น กูให้มันเม้นนะ
ปูมันเห็นแต่ก็มันชอบเข้ามาหาอวน
อุ้ย
<laughs>
ขีบ ยานมันย่วงเลยเนี่ย ขีบเลยนะ ขีบไม่เอาออกเลย เลือกจูอะไรก็ตุ้มมือโชบ
อย่าตัวใหญ่ไม่ใช่เออ
ขีดไม่รุด ถ้าทำปลดกันลง
รถกันโรงจริง
รถไม่ปิ้นนะถ้าไปปิ้นมาโรง ครับ
ค่ะ
ครับครับ
ได้มากมา
ทุ่งมันอยู่เกลือมัน
โอ้ติดปลามองตัวใหญ่พี่น้องเออ
ทุ่งเกลือทุ่งเกลือ เนี่ยทุ่งเหรอ
มันอร่อยดีได้กินนี่นะ
นั่นเลยโอเคมันหนู พอดีบอกว่าจะได้รุด
บ้าเลยทำจับ โอ้ยแข็งเลย
ยังไง ยังไง บอกว่ามันรุด
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ เอาใส่ถุง
เดี๋ยวต้องเดินแล้ว
มันจีโดดเลย
กุ้งนั่นเนี่ยมันจะโดดเลย
จะเบนเบน ตัวมันออก
ตัวกลมเลยด้วยเหรอ
ข้าวกุ้งกุ้ง
นั่นเลยปลาดำเกลียว
นี่นะพี่น้องผลงานวันนี้ ได้ไม่เยอะนะพี่น้องนะแต่ว่าตัวเยอะๆนะพี่น้องนะ
ดำเกลียว
กลับบ้านแล้วนะพี่น้องเออ
ปลาดำเกลียว
ปลาที่เกลียวเพลง
นู่นลุงบ่าว
ไม่กว่านั้นต่อเลย
สวัสดีครับ
<laughs> แค่กลับบ้านเลยยกมือไหว้ไหวปึ๊ด
เออ
<laughs> ไม่ทันจบคลิปตีวันดีแล้ว
อยู่กบตังเหลียว
ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะพี่น้องนะ ค่ะสาวปูกับลุงบ่าวก็จะกลับบ้านแล้วนะ โน่นมีผักพวกมาให้เยอะแยะด้วยนะคืนนี้นู่นลุงบ่าวแบ่งปลาแบ่งปูให้นะพี่น้องนะ ข่าวหน้ามาแล้วนะ <laughs> สวัสดีค่ะลาไปก่อนนะคะ